สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะผมคันนี้เจ้า CBR 650F นะครับ คันนี้ปี 13.15 นะครับ แต่งหล่อๆครับมากับเพาะท่อนะครับผมลั่นมากครับ เกียร์แต่งนะครับสติกเกอร์รอบคันนะครับ แฮนด์แต่งนะครับผม ปลอกแฮนด์แต่งนะครับมือคลัตช์มือเบรกแต่ง ชิวหน้าแต่งอุดกระจกแต่งนะครับ ยางหน้าหลังยังเหลือๆนะครับ กันรอยถังนะครับ คันนี้เลขมาอยู่ที่ 32,000นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังครับ ลั่นๆเลยครับ คันนี้ราคาที่ 139,000 นะครับ คันนี้ภาษีคันนี้โอนออกให้ต่อภาษีให้เรียบร้อยเลยนะครับผม รถอยู่อำนาจเจริญนะครับรูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะลงไว้ที่เพจเลยนะครับ 139,000 เอกสารครบเล่มโอนนะครับ สำหรับคันนี้ครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ